นี่ตลก
นานปะ
ปอด โอ๊กเออพุทธลองกันท
โอ้ได้
เอา
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู้ขู่สู้คนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวรพลอีสานบ้าน YouTube พี่น้อง มื้อนี้มาโคกมาหน้าคือเก้าพี่น้อง มาเมืองบรรยากาศให้มันนะครับ หลังจากที่ปลูกไว้ ได้เดือนเออได้ได้อาทิตย์หนึ่งพี่น้องประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ พอคลิปก่อนก่อนมาปลูกมันผมก็ลงคลิปอยู่พี่น้อง นอกจากสิ พามาอัปเดตมัน ที่ปลูกไว้สิพาพี่พาน้องเข้าป่า หาเก็บดอกกระเจียวหาเก็บเห็ดพี่น้อง ก่อนที่ส้มคลิปนี้ก็ พี่น้องที่เขามาใหม่นะครับเพิ่งเขามาเมืองก็อย่าลืมกดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เพิ่นมาอยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แน่พี่น้องเป็นกำลังใจช่องน้อยๆนะครับช่องวรพลอีสานบ้าน YouTube ครับช่องน้อยๆ นะครับเอาบรรยากาศทงไฮ่ทงนาบรรยากาศบ้านๆมาฝากพี่ฝากน้อง ครับเดี๋ยวไปเมืองบรรยากาศ หาเก็บดอกกระเจียวหาเก็บเห็ดน้ำกันพี่น้อง เขียวพี่น้อง มันบ่เขียวปานใดพี่น้อง เห็นแล้วพี่น้อง ครับ ได้ปลูกประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้องนะครับบังเอิญฝนตกมา โอ้ยจักหน่อยพี่น้อง ก็ทีแน่อยู่พี่น้อง มันสำปะหลังนะครับ ครับ ฝนตกไหมพี่น้องเอ้ย ดอกผักบุ้งกำลังงาม ครับพี่น้อง หญ้าก็เขียวนะครับ ผักบุ้งก็กำลังงามพี่น้องกำลังออกดอกงาม ครับผู้ใดเบื่อบรรยากาศ นำ ในเมืองแล้วนะครับก็มาเปลี่ยนบรรยากาศเมืองทองไฮ่ทองนานำวรพลอีสานบ้าน YouTube เด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศทงไฮ่ทงนาบรรยากาศ บริสุทธิ์พี่น้อง ผู้ใดเบื่อในเมืองแล้วก็มาชมทงชมทานำกัน ชมป่าชมดงชมโคกนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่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 ได้บ่ได้สาม
อุ้ยไข่มดแดง เฮ้ยแต่ว่าห้างมันหน่อย เออครับน้องปองไปทุกคนทุกคน
โอ้ยเฒ่าแล้วดอกเจียวเฒ่าดอกกระเจียวเฒ่าโอ้ยดอกกระเจียวพี่น้อง ตั้งสวยงาม ตั้งเป็นอาหาร ไปบ้านกลางกรุง เสียแล้วละเนาะ
ก็เสือ
พี่น้องมาหาเก็บ
เอามาว่าโรคอะไรเนี่ย
หาเก็บผักหวานหาเก็บดอกกระเจียวพี่น้อง
เอาเอาเลยอะ
อ้าว โอ้นี่จะบอกพี่น้อง ผมได้พอแล้วต้นดอก พอแล้วต้นผักหวาน
ยับ
อืมพี่น้อง โอ้ย
ไม่ไปเนี่ย
ก็เป็นดอกคนไหนเป็น
แม่ย่างป่า
ดอกว่าหลายเนาะ
มาเอามาย่างเร็วย่างเร็วคือทำ
นั่นคือต้นผักหวานพี่น้อง
ถ้าหัวกิน แม่ไม่ได้เก็บเห็ดใหญ่
ไม่เก็บบ่
เห็ดใหญ่ เห็ด
นี่เป็นดอก
เออ แม่เห็ดใหญ่ว่าหูแล้ว
อัน ต้นผักหวานธรรมชาติพี่น้อง
อุ้ย สวัสดี แม่มาซื้อของเป็นลูกสาว แกว่าไปย่างนี่อุ้ย อีหัวว่าอีหัวก็ไม่อยากว่า เนี่ย
ดูว่ามียอดพออีกแล้ว ตาดบ่มียอดพี่น้อง ต้นผักหวาน
แต่มันมียอด แต่มันมีหาง
บ่มียอด
อันแม่ก็บอกมีเลย จะหาสาวบุญหัวตัวเดียว เขาอยากเด็กเด็กแต่มัน
พี่น้องต้นผักหวานโคก มาบ่ทันพี่น้องเพิ่นเด็ดเอาไปก่อน พี่น้อง ต้นผักหวานอยู่โคก นี่ ยอดมัน บ่ได้พอแกงดอกพี่น้องเขาเจ้ามาก่อน เป็นบน ผักหวานต้นผักหวานเด็ดยอดผักหวาน ต้นละยอดสองยอดพอได้ตื้มกันพี่น้อง โอ้ต้นผักหวานหลายอยู่พี่น้อง ตอนบ่มียอด นี่ก็ต้นผักหวาน มาพี่น้องเก็บผักหวาน พอแล้ว ตื้มกันต้นละยอดสองยอด
ทุกคนตายไม่เห็นเลย ไอ้ทุกคนตัว ตลอด
มาบ่ทันเพิ่นพี่น้องยอดอ่อนเพิ่นเอาเบิดแล้ว
แม่กำลังหาต้นอันนี้
ต้นยังไง
หาต้นหำมั้ง
ไป โอ้ นี่ก็ผักหวานเด้อพี่น้อง
ต้นรักกัน
นี่เด้อว่าผักหวานเด้อนี่พี่น้องผักหวานใหญ่
สองต้นสามต้น ต้นผักหวาน
มาเก็บนี่ใส่ใส่ใส่ไปเลย ผักหวานผักหวาน เก็บผักหวานด้วยกันพี่น้อง นี่ก็ผักหวาน
พ่อหมักยังนี่แม่ แม่หมักยังเนี่ย กินได้ปะ แม่เหนียวไข่
ไป เดี๋ยวผักหวาน พ่อแก่งหมูเนาะพี่น้อง เนี่ยไข่มดแดงพี่น้องเอา บักเชียงหน่อยมันแย่ไข่มดแดงคนน่ะ ได้กินมาเนาะเนี่ยเนาะ หาอยู่หากินพี่น้อง ส่งคือตะหน่อยโอ้ยแย่ไข่มดแดงเอามดแดงแย่เหี่ยวใส่ตาซะเนาะมันเนี่ยเนาะ เออ เออคักๆ แดง
มายัง
อันนี้อันนี้หมัก บ่แม่นหมักสมเขียวหวานเด้อพี่น้องหมักตุ่มกาพี่น้อง ปนตุนเอ็นเต็น
เออแล้วแล้วแล้วมันจะกัดหา
ใหญ่คุณทั้งๆคุณ
ว่าไปย่าบอกว่าว่าอี นี่ตลก
หมานปะ
ปอด โอ๊กเออพุทธลางกันท
โอ้ได้ไข่อยู่มีไข่พร้อมเว้ย มีไข่อยู่ น้องคน
เอา
ฝีมือไป
มาทงมาทงมาหาเลาะหาเลาะหาเลาะเก็บเห็ด
ซอโย
เมื่อกี้เย่แต่ทำใจเบ็ดนั่นล่ะปลาโคกเก็บกินแล้วเนาะใหญ่เนาะ โต้ของโต้นั่นล่ะ
ม่วงม่วงปลูก ปลูกทีมปลูกทุ่มก็ยังดกอยู่ปีนี้ คน คนต้นเอ็นเต้น
เอ็นเต้นอันร้อน อยากได้ แต่เจ้าก็ฝันว่า
มีความฝัน พอมีความฝันว่าจะเลี้ยงหยังก็เลี้ยงปลา
แม่ เอาแม่หีปล่อยเอาแม่ปล่อยตะมดแดงเดียว ใครบอก
แม่ต้องเบิดปล่อยไว้รู้สึกโป๊ก
ใครบอก บัว จะสิเอา